อือฮึแม้มันต้องบูม เราไม่ได้บูมไปสอง
ใครอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งอ่ะ เข้ามาหมดเลยเหรอ
ใคร
เฮ้ยออกคนนึง ออกคนนึง
ฮะน้องน้องคุณเหรออ้าวน้องคุณเหรอ
เรียกใครเรียกใคร
อ๋อ น้องคุณอยู่นี่แล้ว
บรรหารไปกองหลังแล้ว เฮ้ย เราลงเกินเฮ้ย
เขานึกว่าคนละไอ้นั่นไงคนละเคาน์เตอร์ไง แต่ เออข้างหลังสาม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนจริงแมตช์นี้ไม่ลง
ฮะ
เพราะแมตช์นี้นนสามศูนย์แล้ว
โหไม่ได้หรอก มันก็ได้มันก็ได้แหละเออแต่ก็
เล่นดี
เออเล่นดีนะ
ดีความมั่นใจเยอะมากเลยดีมากเลย
อืมอยากเล่นอยากเล่น
อืมรอแป๊บ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
ใช่เพราะวันนี้ก็สามศูนย์แล้วอยากให้เล่นเก้าเริ่มวิ่งเนี่ยแหละแมตช์นี้ตัวพิสูจน์
เฮ้ยกล้องมันไม่ชัด
ป้ายบอลป้ายบอลป้ายบอล
แป๊บนึงเช็ดกล้องแป๊บได้ไหมได้ละอ่ะโหไม่ชัดไปใหญ่ ตายแล้ว
อืมเนี่ยเบียดก็เบียดสู้ก็ได้บ้านเบียดก็กิ้งหมด เออถูกต้องมาเนี่ยบานเลย บานเลย ยิง เรียบร้อยเออ
เย้ สวย
เหมือนกล้าๆกลัวๆกันนะการยิงนะ
เดี๋ยวเช็ดกล้องทันนะเช็ดแป๊บ
จะไม่ชินสนามเนี่ยเทียม
ใช่ด้วย
สี่สี่ศูนย์แล้วลีอะกดไปสามแล้ว
สี่ศูนย์ละ ได้แล้วลูกป้าลุ้นอันนู้นดีกว่าตอนเนี้ย
โอ้ยต้องลุ้นหรอก
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ถึงยิงประตูเลย
เหรอ ระวัง ระวัง อ่ะไป
เนี่ยเนี่ยลี่อ่ะลี่อ่ะเออสวยว่ะ
ไปลูกไป ไปสวย
โอ้ยมาไม่ถึงเด่น
ช่วยกัน
ไปแล้วลี่กระดก
สวยแล้วอื้อหือ
จับจับเล่น เออ กลางอ่ะ โอ้โหเกือบ
ติดหน่อย เขามีตัวสอง
กลางอ่ะกลางอ่ะ
ตรงลูกบึ้มเข้า เออ
โอ้ยิงแล้ว อุ้ย
เออสวยไปแล้ว
สวย สวยแล้วโอ้โหแรงอะดีแรง
สวยแล้วลูก
แรงไว้ลูกเอ้ย
ปล่อยออกเลยปล่อยออกเลย
เพิ่มนิดเดียว นิดเดียวเอาใหม่ลูกเอาใหม่
เออมันก็ถนัดสูง
อืม
มันยิงได้บางทีก็ยิงได้รีรีตัดละสวยว่ะ
ย้อนแสงว่ะ
ให้สวยกว่าตรง
อืม อืม โอ้เห ยังไง ยังไง เออ กล้าเล่น
ก็ดีแล้วฝึกไปบอลนำเท่านั้นนะที่ทำได้
ดีแล้ว อืม
แต่เขาไม่ไล่แล้วนะ
อืม นั่นแหละเด็กอาจจะท้ออย่างเงี้ยแหละเนาะตอนขาด
สวย เนี่ยเนี่ยน้องคูณเนี่ย เฮ้ยไอ้ปื้ม
อ้ายมือหมาบอลไม่เจอ
พันอยู่
อะไรนี่กองกลาง
พันอยู่พันอยู่
ก็ขยันไปตามอยู่
ไล่บอลไล่บอล
หลุดแล้ว
เฮ้ยโปรเจกต์ล้มก่อนแล้ว
โหพี่ บอลหนักนะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
ว้ายโอ้ย
เฮ้ยโหเรียบร้อย
ไม่ได้ ไม่มีอะไร
ประตูกูแพ้ลูกสูงนั่นแหละไอ้ลูกนั้นที่หนึ่งมอง โอ้โหเว้ยแล้วอาปิดบอกกูได้แค่มอง
เดี๋ยวป้าตาเมย์ไม่ดีหรือว่ากล้องเมย์ไม่ชัดเนี่ย ซูมเยอะไปปะ
หลอกทีอาลี่โอ้ยยิงไล่อีกอะขยันเหลือเกิน
อืม ไม่ออกก็เอา
เออ นั่นแหละ
เซียวพร้อมดิ
ไปไหนดี
มาน้องคุณได้มาโห ดูดิสี่ตัวเออเอาเฮ้ย
เอองัด
สวยแล้วลูก
หน้าหน้าประตูนี่อื้อหือ
เออมุมมุมมุมขอสักครึ่งโหลไม่ได้เหรอ
เลยเยอะ
แก้มือเมื่อกี้เออ
แกหน้าเมื่อกี้
แก้หน้าเมื่อกี้
เราก็ต้องลงแพ้ชนะด้วยนะ
ใช่ ต้องสะสมไปด้วยนะเผื่อ
มันเป็นแบ่งฝ่ายต้องยอมน้องคุณถอย
แต่เราไปเจอกับโสธรอะไรบ้าเอ้ย เราที่สองอะงานงอกเลย
ก็แพ้อีกรอบ
ก็ได้ที่สี่ไงก็ไม่เป็นไรก็ยัง
สู้ไม่ได้
ไล่บอลลูกไล่บอล
โสธรดูเล่นเป๊ะกว่านะ
ไม่ได้ที่สามเนี่ยเออ
เล่นคนดุอะ
เดี๋ยวเราค่อยไปชิงที่สาม
เล่นคนดุเริ่มส่งลูก นั่นไง
เพิ่มมันเลี้ยงเยอะ
คุณดูเก้าเอ๊ะพลังมาแล้ว
ช้าได้ลูกช้าได้
ส่งได้เลย ไม่ต้องช้าเขาไม่ไล่โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
นั่นไงไม่ไล่มึงไงหนึ่ง
เฮ้ย เมื่อกี้โดนโดนขาตัวเองเลยโดนขาเขา
ไม่รู
เกี่ยวเกี่ยว
้ เดี๋ยวเจ็บ
เร็วสะดุดสะดุดขาตัวเอง
เจ็บอีกแล้วเก้า
เอาอีกแล้ว
อุ้ยแดงอันนี้แดงมาหนึ่งอย่าเข้านะ
เฮ้ย
เออดีดิ
โอ้โหนิ่ง
มันนำเท่าไหร่ สีฟ้านำเท่าไหร่
เยอะไปแล้ว เยอะเรียบร้อยไปแล้ว สีแดงยิงเข้าไง
เอาชิบหายแล้วไงเข้าเหรอ
ตามเยอะ
ใช่เบ้าหนึ่ง
เออตามไหลสองสามลูกแล้ว
อุ้ยรอดดากสวยแล้วเอาดิ
บอลไป
ยิงซ้ายเลยว่ะ
ดีมากเย้
ได้จบอะโปรเจกต์
โปรเจกต์ว่าจะถนัดซ้ายมากกว่าขวาแล้วอะ
เราไปอยู่ไปอยู่ซ้ายมา
เปล่าอย่าเบียดน้อง
เปลี่ยนโก อืม ไปลูกไปลูก
ร้อยเฮ้ยไม่ยิงว่ะ
ไป ไป สวยลูก
สวยว่าโอ้ยลี่ระวัง
เท่าไหร่แล้ววะตอนนี้ไม่กลัวแล้วกลัวอะไรห้าศูนย์
ไอ้สี่ของเรา
ไม่ใช่ของเขาอะ
ฮะเอาสีฟ้านำอยู่
ฟ้านำเท่าไหร่
แต่โดนบุกยับเลยว่ะ
นั่นน่ะดี
เป็นชุดลงว่ะเออเป็นชุดลงว่ะ
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยเสียวแล้วเนี่ยอันเนี้ยออกแป๊ก
เฮ้ย
ไม่รอดดักหืมกะรอดดักเลยอะ
เปลี่ยนชุดลงว่ะ
ก็ใช่อะดิ
ไม่ใช่แต่เขาเออว่ะเยี่ยบอลไม่อยู่บนเขาชนะเข้ารอบนะ
ก็ใช่อะดิ กลัวจะชนะเลย
สองห้าแต้มเราสี่สี่อะผมพ่อดิ เออ
เรียบร้อย
โอ้
สวยลูก
เจอประตูไม่เป็น
ปลดล็อกไปหน่อย
สี่แล้ว
ห้าแล้วไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันห้าแล้ว
แต้มห้านาที
เออ
เมื่อกี้โดนไปสี่แล้ว
ขอสักครึ่งโหลได้อยู่ห้าที
โอ้ยแดงจะหลุดหลุดไปแล้วขวาอีกแล้วเฮ้ยหลุดอีกแล้วเอ้า
ไปไปไป
เอายังไม่ทันออกเลยจับทำไมวะนะยังไม่ทันออก
เราได้เราได้คุณได้
จับ
คุณเล่นเลยคุณเล่นเลยมอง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 คิวตีอ่ะคิวตีอ่ะ
ระวังลูกระวังเออเอ้ยตอนนี้ ดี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 
ดีโอ้ยอย่าไปเล่นดิ
อืมปล่อยทำไมวะน่ะ
ใช้เท้าไงก็ดีกว่ามือ
โหรีป่วยเล่นได้ขนาดนี้ดีมากนะ
ตั้งใจ
เออ
โดนเบียดตั้งหลายครั้ง นี่น้องปูนอ่ะ อุ้ยโอ้เอาไงอุ้ยไกลไปลูกขยับไปหน่อยลูก เจ็บขาเลยยิงไป
อืมอืมไปลูกลงไปลูก อยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
เมสซี่ลงแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ริมเส้นเหรอ
โรนลโดลงแล้ว
ไม่ประธานอยู่ตรงไหน
กองหน้าดิ
ไปเลย
ไม่ใช่หน้า
เร็วไล่เลย
ก็จะเล่นกองหน้าอะ
อยู่ขวา ไม่ไปเล่นหลังหัวเปล่า <coughs> โปรเจกต์ขึ้นมา
สีสีเปลี่ยนตัวมาหาประธานดิ
ฟ้าไม่อยากกินน้ำ
เนี่ยฟังหยิบน้ำไว้เนี่ยเป้าวางฟังนู่นน้ำลูกเนี่ย
เปิดเปิดเปิดมาสำลัก
เฮ้ย ยังไง หลุดไหม
อืมอืม
เอาแล้ว เฮ้ย เอ้ยเบา สวยว่ะปื้มต้องจัดโอ้ปื้ม
อืม
เอ้าใครอะเฮ้ยก้าวว่ะบอลล่ะ
อืมอืมอืม
สปินเลยดิบอลสปินเอาไง เอาว่ามาแล้วโด
ขยันนี่นะ
บอลอยู่ไหนไปหาบอลหมดอะปื้มหลอกดีลูกอืม
เอ้ย เกี่ยวไม่ได้
ปื้มปื้ม ส่งแรงไงนะปื้ม
โอ้ยพ่อโทรมาป้าบ้าโทร พ่ออยากจะถามคู่นั้นน่ะดิเป็นไงอะดิ
เละเทะ
แล้วดีแล้วเราได้เก่า
จับบอลจับบอล
ดีเลย
กลับบ้านไวนะ
เออ ดีขอเข้าหน่อยก็ได้นะที่นะ
ไปแล้วโด เป็นไงอย่าดูเฮ้ยเอาว่าลอง
นี่จะเอาลอดด่างด้วย นี่เออโชว์
เนี่ยเป็นไงเอาวิ่งทันนะนะ
ส่งลูก เออ
เร็วเร็ว
สีไปอีกหน่อยแล้ว เอาอีกแล้วลูกใส่ เรียบร้อย ชอบเลยลูกแบบนี้
เออแสดงว่ามันไม่ถนัดยอดเทียมกันจริงๆนะ
ใช่อะเดี๋ยว
ดูยิงเบากว่าที่ซ้อมเยอะเลย
บอลมันเด้งอืมไม่บอลมันหนัก
หนักมันหนักกว่า
บอกมัน
หนักแต่ทำไมฝั่งนั้นยิงแรง
เขาแรงเยอะ
อืม
ค่อยสนุกหน่อยเนาะ
โหดูสกอร์ฝั่งนู้นกันนะ
จ้ะจ้ะที่สอง อันนี้ต้องสีฟ้าชนะ <laughs> ไปเจอกันโสธรสีฟ้านำอยู่ค่ะ เราไม่ใช่ค่ะ เราเราเข้าที่สองของสาย เราไปเจอโสธรที่หนึ่ง อีกสายหนึ่ง
ตีทิ้ง
ไปแล้วก็แพ้แล้วก็ไปชิงที่สามเอาแมตช์สุดท้าย
มันไม่ตื่นกันแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ยโอ้ทรงด้วย ไม่ยิงอะนะอ้าวฟาวอะไร แต่สีฟ้านำเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ระวังระวังรับรับรับเออ
แล้วเมื่อกี้โดนยิงไงใช่ไหมสีแดงยิงเข้า
จริงเหรอฟ้าเท่าไหร่แล้วมึงเอาดีๆ
สามสอง
โอ้โหเวรกรรม
ยะโถไอ้พิมพ์ยังนำอยู่สีฟ้าตอนแรกนำสามศูนย์โดนไล่มาสามสองเขาเหมือนกับเปลี่ยนตัว
ต้องต้องเราต้องเอาสีฟ้าให้ชนะ
ไม่เขาเปลี่ยนตัวใช่เสมอเขาก็ยังเข้า เสมอเขาสามต่อสี่
อืม อย่าแพ้อย่างเดียวลูกสีฟ้า
แต่เวลาทางนี้เหลือเยอะกว่าเรานะเขาลงช้ากว่า
ใช่อะดิ นี่เราจะหมดแล้วอีกนาทีนึง
ทางนู้นจะเหลือสองนาที มันช้ากว่าสองนาที
ใกล้แล้วใกล้แล้วได้อยู่ อย่าเสมอลุ้นใช่ปะ
ก็ไม่รู้โดนบุกแหลกเลยทางนู้นน่ะเขาเปลี่ยนตัว
นั่นน่ะดิ
ดูตัว
ใช่ค่ะที่เราเสมอมาที่เราเสมอแมตช์แรกอะ
ระบบยับ เฮ้ยเฮ้ยดึงกลับ ดึงกลับ อืมต้องดึง
โอ้ย
เจกลงไปเจกลงไป
อาร์ตี้ไม่มานะ
น่าตัวเจ็บสลับกัน
เออใช่อะเดี๋ยวคนเนี้ย
หลังเข้ามึงเห็นไหมน่ะ โอ้โหแหลก้ไป
โอ อะไรวะน่ะโทรศัพท์กูเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วล้มอีกแล้วเรียบร้อยโอเคเติมปล่อยเลยไม่เป็นไร
ล้มจังเลยอะตะไคร้
เข้า
ก้าววันนี้ล้มบ่อยเลย
ขาอ่อน จุกข้าวเหนียวเมื่อกี้
เฮ้ยยังบวกแบกอยู่เลยสีแดง
ง่วงแล้วมั้งก้าวกินข้าวเหนียว
เฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วว่ะเฮ้ย
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเราอะ
เฮ้ยเข้าอีกแล้วหายแล้วสามสามแล้ว
บอกแล้วว่าแล้วถ้าสีแดง
เก่งว่ะ
สีแดงนะเราตกเลย
ชนะตกเลยถ้าสีแดงชนะเราตก
ชนะฟรี
จริงปะเนี่ย
ตกเลยเขาห้าเราสี่ตกเลย
ใช่ ตอนเนี้สามสามแล้วค่ะโค้ชสีแดงสามสามแล้วอ่ะนำมาตามมา
เขานำสามศูนย์
ถ้าเขาชนะเราตกแล้วค่ะ
กลับมาเสมอแล้วกันเขาเปลี่ยนตัวลง
เราต้องลุ้นให้สีแดงแพ้ เอ้ยสีแดงแพ้
เอาแพ้เขาเขารอบแดงบุกแหลกเลย
เราเข้า
อ๋อถ้าเขาชนะ
เขาเยอะกว่าเราใช่อ่ะเขาแต้มเยอะ
เขาว่าชิวแล้ว ก็เมื่อกี้เขานำสามศูนย์แล้วก็เปลี่ยนตัวตัวสำรองเอาตัวจริงลงแล้วเนี่ย.
เอ๊ดีใจดีใจ